สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาเบิ่งสายไหมพี่น้อง ไม้ละห้าพันขนมโบราณ
ได้อยู่บ่เงิน ได้เงินนำอยู่บ่
ฮะ ขากะลีหมุนติ้ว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  มีจักสีนี่
สองสองสามสี่ห้าสี่ก็ได้
หาสีก็มี เอ
เลยจุมารีมันอย่าง
อ ไม้ละห้าพันพี่น้อง
เอ้ย
พี่ตุงมันกำลังกัน หาหน่อไม้พี่น้อง เป็นได้หลายๆนะบอกนี่นะคือบ้าเลยโนกระดูกกิเดนี่ อยู่ได้พอแกงเลย ป้าเตอหน่อไม้กะ บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องเอ้ย หลักหน่อไม้เอามาไอ้แหละ เพิ่นกำลังเพิ่นออกข้างนอกหลักเพิ่น โอ้บอกพี่ตุงมันกำลังหา อยู่ฝั่งพุ่นหลายๆ
นี่แกงพี่น้องเลย
ผู้ที่แกงเพิ่นน่ะ
แซ่บๆหน่อไม้ยามนี่
อือแซ่บๆเพิ่นว่ะ หน่อไม้ยามนี่แซ่บๆเพิ่นว่ะ ใส่กระดูกหมูน้อยหนึ่งป้าเจ้า
ยอด
อือฮึ ได้ยินเพิ่นเสียงฮักบ่พี่น้องกุยกุย โอ้
<laughs> หมูแม่นหมูดุดเด้อพี่น้องเด้อ
เหมือนหมูดุดเหรอเสียงฮัก โอ้
เสียงหักหน่อไม้
ธรรมชาติเลยนี่ อืม
หยาบลิ้นตัวนี้
หยาบกันเนาะพุ่นเนาะ น่ะหน่อมันเอาไปเลยแหละกิโล อือได้ยินเสียงบ่พี่น้องหาง่ายขนาด ฮักเสียงกุยกุย
ดังปอกปอก
พอแกงอยู่บ่
หาเล็บมาตัวนี้
ตัวหลังได้ยังหลาย เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเอามานี่ถือว่า ธรรมชาติหลายขนาด
สมบูรณ์เนาะ
อุดมสมบูรณ์มี ผุนมีไก่มีกา ผุนมีรถมีล่างเฮือนหลังใหญ่เฮือนเพิ่นเพิ่นดูเพิ่นมันเนาะ คนดู เฮ็ดได้ซะ
มันหาเงินนะพี่น้องเนาะ
อืม สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับอันพ่อไข่มุกอยู่เลยเนาะ พ่อไข่มุกสิพาพี่พาน้องไปเก็บอัน หน่อไม้ เก็บหน่อไม้มาเบิ่งมาส้มน้ำกันหาหน่อไม้แบบง่ายๆธรรมชาติเลยนี่ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับอันพ่อไข่มุกอยู่เลยเนาะ พ่อไข่มุกสิพาพี่พาน้องไปเก็บอัน หน่อไม้ เก็บหน่อไม้มาเบิ่งมาส้มน้ำกันหาหน่อไม้แบบง่ายๆธรรมชาติเลยนี่ พี่ตุ่งมันกำลังกัน หาหน่อไม้พี่น้อง เป็นได้หลายๆนะบอกนี่นะคือบ่เอาเลยโนก็ลูกกิเดนี่ อยู่ได้พอแกงเลย ป้าเตอหน่อไม้กะบ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องเอ้ย หลักหน่อไม้เอามาไอ้แหละ เพิ่นกำลังเพิ่นออกข้างนอกหลักเพิ่น โอ้บ่กี่ตุงมันกำลังหา อยู่ฝั่งพุ่นหลายๆ
นี่แกงพี่น้องเลย
ผู้ที่แกงเพิ่นน่ะ
แซ่บๆหน่อไม้ยามนี่
อือแซ่บๆเพิ่นว่า หน่อไม้ยามนี่แซ่บๆเพิ่นว่า ใส่กระดูกหมูน้อยหนึ่งป้าเตอ
ยอด
อือฮึ ได้ยินเพิ่นเสียงฮักบ่พี่น้องกุยกุย โอ้
<laughs> หมูแม่นหมูดุดเด้อพี่น้องเด้อ
เหมือนหมูดุดว่ะเสียงฮัก โอ้
เสียงหักหน่อไม้
ธรรมชาติเลยนี่ อืม
หยาบลิ้นตัวนี้
หยาบกันเนาะพุ่นเนาะ น่ะหน่อมันเอาไปเลยแหละกิโล อือฮึได้ยินเสียงบ่พี่น้องหาง่ายขนาด ฮักเสียงกุยกุย
ดังปอกปอก
พอแกงอยู่บ่
หาเล็บมาตัวนี้
ตัวหลังได้ยังหลาย เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเอามานี่ถือว่า ธรรมชาติหลายขนาด
สมบูรณ์เนาะ
อุดมสมบูรณ์มี ผุนมีไก่มีกา ผุนมีรถมีล่างเฮือนหลังใหญ่เฮือนเพิ่นเพิ่นดูเพิ่นมันเนาะ คนดู เฮ็ดได้ซะ
มันหาเงินนะพี่น้องเนาะ
อืม